หกโจเขมรโหด พกระเบิดปิงปองแปดลูก เตรียมถล่มคู่อริ ย่านสำโรง
เรามีเรื่องหวาดหมางกับใครอ่ะ ตากาศ มีเรื่องจากตากาศ ถ้ามีคนมาหาเรื่องเราก็ปา ถ้าคนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะ คนสมมติเขาเอาลูกเอาเต้าไปเดินเล่นอยู่แล้วก็โดนสะเก็ดระเบิดทำไงอ่ะ
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยังไม่จบไม่สิ้นจริงๆสำหรับวัยรุ่นชาวเขมรที่เหิมเกริมโซกลาง ไม่เกรงกลัวกฎหมายไทย ล่าสุดไปมีเรื่องอีกแล้วที่ย่านสำโรงเหนือ เพราะกลุ่มเขมรกลุ่มนี้ได้พกระเบิดปิงปอง เพื่อจะไปทำร้ายคู่อริที่เคยมีปัญหากันมาก่อน แต่ยังไม่ทันได้ลงมือก่อเหตุ โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจสังเกตเห็นพิรุธหลายอย่างจึงขอตรวจสอบค้น ปรากฏว่าเจอระเบิดปิงปองจำนวนหกลูก เตรียมไปก่อเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงจับตัวและโดนรวบซะก่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสมุทรปราการ พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สำโรงเหนือ สมุทรปราการ ได้ร่วมกันเข้าตรวจค้นแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาจำนวนหกคน ที่บริเวณชั้นห้าภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านสำโรงเหนือ ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากที่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่รปภ.ของห้างดังกล่าวว่ากลุ่มแรงงานต่างด้าวดังกล่าวท่าทางมีพิรุธ เจ้าหน้าที่นำกำลังตรวจค้นในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้น ซึ่งหนึ่งในแรงงานต่างด้าวทราบชื่อภายหลังชื่อนายพราชอายุ ยี่สิบ ปี อายุ ยี่สิบ ปี ได้ซักมีดหัวตัดออกจากกางเกง เตรียมตัวเพื่อจะหลบหนี แต่มีดหัวตัดที่ดึงออกมาได้ไปเกี่ยวกับกางเกง จึงทำให้หกล้มจนศีรษะแตก และจากการตรวจค้นในตัวในตัวนายบอย อายุ สิบแปด ปี และนายเตบ อายุ สิบเก้า ปี ได้พบระเบิดปิงปอง ขนาดเท่ากำปั้นจำนวน แปด ลูก และอยู่ในตัวนายบอยจำนวน สาม ลูก และนายเตบจำนวน ห้า ลูก และเหล็กแหลมจำนวน สอง อัน ส่วนอีก สาม รายไม่พบอาวุธ และทั้งหมดไม่มีเอกสารยืนยันการเข้าเมือง โดยนายบอยและนายเตบที่พบระเบิด ให้การว่าระเบิดปิงปองเป็นของตน และเอามาไว้เพื่อป้องกันตัว และจะนำมาปาใส่คู่อริที่เป็นคนชาติเดียวกันที่เคยทำร้ายตนเองในเมื่อก่อน ส่วนระเบิดดังกล่าวนั้นมีเพื่อนที่เป็นชาวไทยเป็นคนทำให้ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาต่อนายบอยและนายเตบว่ามีวัตถุระเบิดหรือระเบิดปิงปอง ซึ่งในทะเบียนไม่สามารถอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย และเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย พกพาอาวุธมีดพกพาอาวุธไปในเมือง หมู่บ้านสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร ส่วนอีกสี่คนเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย และพกพาอาวุธมีดไปในเมือง หมู่บ้านและสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร จึงจับตัวส่งพนักงานสืบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยากเตือนภัย เนื่องจากอาวุธที่ต่างด้าว มีหวีที่ดึงด้ามที่ดึงด้ามจับออกมาได้เป็นมีดปลายแหลมขนาดเล็ก ซึ่งถ้าดูจากด้านนอกจะมองไม่ออกว่ามีมีดปลายแหลมซ่อนอยู่ข้างใน ถ้าไม่ตรวจสอบก็จะไม่พบความผิดปกติเหมือนเหมือนหวีทั่วไป แต่ถ้าซักดาบแต่ถ้าซักดาบออกมาจะเป็นมีดปลายแหลมยาวกว่าหนึ่งคืบล่าสุดหลังจากที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมเข้มเรื่องแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองมาผิดกฎหมายมากมายมากยิ่งขึ้นและต่อมาประชาชนแจ้งเบาะแสว่าพบคนต่างชาติพักอาศัยและเปิดแผงขายอาหารในซอยจันทร์สิบหกแยกสิบแปดถึงหนึ่ง ตั้งแต่บริเวณศูนย์การค้ายาวไปถึงปากซอยนราธิวาสราชนครินทร์สิบสี่จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบกรมการจัดหางานรับรับทราบเรื่องแล้วไม่นิ่งนอนใจเร่งสั่งการเจ้าหน้าที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานร่วมกับสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งและกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองเข้าตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวเพื่อไม่ให้กระทบต่อโอกาสการมีงานของคนไทยจนส่งผลต่อความมั่นคงและ ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยเมื่อเจ้าหน้าที่กรมจัดหางานได้ลงพื้นที่ร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและพบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีคนลักษณะคล้ายคนต่างชาติกำลังเร่ขายอาหารจริงเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงบัตรและขอตรวจสอบเอกสารประจำตัวจากการตรวจสอบพบว่าชาวต่างชาติทำความผิดจำนวนสองรายประกอบด้วยรถเข็นจำหน่ายซาไข่มุกทราบชื่อคือนายซานอายุสามสิบเอ็ดปีสัญชาติเมียนมาและรถเข็นจำหน่ายหมูทอดทราบชื่อคือนายด้าอายุสี่สิบปีสัญชาติกัมพูชา โดยทั้งคู่ไม่มีเอกสารใดๆมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ทำให้มีความผิดข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานตามหน้าที่ทำให้มีความผิดตามพรก การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวซึ่งคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิจะทำได้ กรมการจัดหางานจะใช้มาตรการพื้นที่สุ่มตรวจโดยไม่แจ้งล่วงหน้าในทุกจังหวัดอย่างเข้มงวดต่อไปจึงขอฝากไปยังผู้ที่พบเห็นการจ้างคนต่างชาติทำงานโดยผิดกฎหมาย เพื่อพบหรือพบคนต่างชาติลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมายให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสร้องทุกข์มาที่กองทะเบียนจัดจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานกรมการจัดหางานอาคารกระทรวงแรงงานชั้นสี่โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางานและนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ตำรวจไทยสามารถควบคุมหรือว่าจับกุมวัยรุ่นเขมรที่เหิมเกิมโซก่างที่เมืองไทยพร้อมกับพกระเบิดลูกปิงปองจำนวนแปดลูกจึงทำให้เจ้าหน้าที่จับกุมตัวแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมกับตรวจสอบเอกสารแล้วไม่พบเอกสารใดๆถือว่าเป็นแรงงานเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายแล้วก็ส่งกลับประเทศโดยทันทีต้องบอกไว้เลยว่านอกจากกลุ่มวัยรุ่นเขมรกลุ่มนี้จะมาสร้างความ หรือว่าปั่นป่วนอยู่ที่เมืองไทยแล้ว เรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคลม เรื่องการก๊อปปี้อะไรทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา บอกได้เลยว่าเขมรคือตัวสร้างปัญหาจริงๆและคนที่ก่อความวุ่นวายแบบนี้พวกมันก็ไม่คิดถึงความเดือดร้อนของแรงงานเขมรที่เข้ามาทำงานอยู่ที่เมืองไทยเป็นจำนวนหลายแสนคนและบางคนก็เข้ามาโดยผิดกฎหมายมาเป็นแรงงานเถื่อนและบางคนก็อาศัยเด็กในการขอทานตามสถานที่โด่งดังต่างๆในประเทศไทยทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงและก็เป็นที่รำคาญของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาและปัจจุบันตอนนี้บอกเลยว่ายังมีอีกเยอะมากกับแรงงานเถื่อนหลายๆกลุ่มหลายๆคนที่เข้ามาทำงานอยู่ที่เมืองไทย แล้วก่อความวุ่นวายเพราะอวดเก่งห้าวและโซกางใส่กฎหมายไทยโดยที่ไม่เกรงกลัวอะไรเลยและผลตามมาก็คือโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจับแอดมินบอกเลยว่าแรงงานเขมรที่ทำงานอยู่ที่เมืองไทยลำบากขึ้นอีกหลายเท่าเพราะว่ามีคนกลุ่มแบบนี้จริงๆที่เข้ามาแล้วสร้างความเดือดร้อนให้กับแรงงานชาวเขมรและนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้วันนี้แอดมินก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปก่อนจะจากกันฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องแอดมินด้วยนะครับเพื่อก้าวไปสู่ สี่หมื่น ซับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับผม